สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 ครับศึกเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์แข่งขันกันที่สนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่าย2ครึ่งแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง PPTV 36 ในเวลาบ่าย2ครึ่งเช่นกันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ จอมแก่นสอเดชะพันธ์เจอกันกับทางด้านของซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ในพิกัด100 ปอนด์จอมแก่นนักมวยจากเมืองกาญจน์ซ้อมสอเดชะพันธ์อายุ 14 สูง 155 เป็นมวยอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงใน ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดเลย แพ้คะแนนให้เพชรอ่างทองสิทธิ์วัดสะแก้ว 14 สิงหาคม 68 ที่อ่างทองก่อนนั้นก็ชนะคะแนนเวลไฟลุสวยจ่าเจตที่อ้อมน้อยครับ 28 มิถุนายน 2568 ต่อย 41 กิโล แล้วก็ชนะคะแนนเวลไฟลุสวยจ่าเจตที่อ้อมน้อยอีกครั้ง 22 มีนาคม 2568 ต่อยกันที่ 41 กิโล ส่วนคู่ชกครับซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่เห็นฟอร์มยังไม่เคยเห็นการชก ผู้ชนะของคู่นี้ครับ ชี้ชัดไปที่คนเคยเห็นฟอร์มครับจอมแก่นสอเดชะพันธ์นะครับ อาวุธครบเครื่องมีทุกลูกจะชนะซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ครับ คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดพันโหดแอสสันป่าตอง เจอกันกับทางด้านของลุงฤทธิ์สอวิเศษกิจในพิกัด116 ปอนด์เจ้าจอมโหดเจ้าพันโหดนะครับนักมวยเชียงใหม่ซ้อมเดอะแบร์ไฟท์คลับอายุ 29 สูง 167 ครับ เป็นมวยบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินสัตว์แข้งต่อยหมัดล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ สู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุด ชนะคะแนนลุงทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง 28 มิถุนายน 68 ที่เชียงใหม่ต่อย 120 ปอนด์ส่วนลุงฤทธิ์พอพิมพ์ออนนะครับนักมวยศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายสอวิเศษกิจเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงสัตว์แข้งหนักต่อยหมัดแรงนะครับวงใน ก็มีสู้นะครับมีขวางแทงสู้นะครับล่าสุดชนะน็อกยก 2อเลหม่องแสงทองนะครับที่ราชดำเนินต่อยที่ 115 กิโล ผู้ชนะคู่นี้ชอบไปที่พันโหดแอสสันป่าตองอาวุธครบเครื่องความเป็นมวยมีมากกว่าจะชนะลุงฤทธิ์พอพิมพ์อ่อนครับ คู่ที่ 3 นะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเจอกับนิธิกร JP Power ในพิกัด 113 ปอนด์เหนือเพชรนะครับนักมวยแม่ฮ่องสอนซ้อมเดอะแบร์ไฟท์คลับอายุ 27 สูง 160 เป็นมวยบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเตี้ยล่ำเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยสู้ดีมีฮึดตลอดแต่ว่าถ้าทนอดทนหลังๆตามสภาพร่างกายนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนแล้วมียุบมีแผ่วล่าสุดเลย แพ้น็อกยก 2 ริวยะโอคุวากิ นักมวยญี่ปุ่นในศึกวัน 22 สิงหาคม68 แล้วก็ก่อนนั้นนะครับก็ชนะคะแนนราชันสอสมนึกที่อ้อมน้อยนะครับต่อย 113 ปอนด์ส่วนคู่ชก นิธิกร JP Power หรือว่าพุทธน้ำดื่มหมี 77 นักมวยกรุงเทพซ้อมเพชรเจริญวิทย์อายุ21สูง117 เป็นมวยขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงเตะแล้วพับเตะแล้วขาวงในมีขวางหน้าแทงตั้งกำแพงคามีหมัดมีศอกมีครบทุกลูก ล่าสุดแพ้คะแนนก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ 9 พฤษภาคม 68 ในศึกวัน แล้วก็ชนะคะแนนชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วในศึกวัน แล้วก็ชนะคะแนนฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่ราชดำเนินต่อ113 ปอนด์ผู้ชนะของคู่นี้คาดว่าจะเป็นนิธิกร JP Power นะครับกันหมัดกันศอกได้โอกาสเป็นผู้ชนะมีค่อนข้างสูง จะชนะทางด้านของเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับ คู่เอกนะครับก่อนจะไปว่ากันฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องทีเด็ดมวยไทยด้วยครับมวยพักยก 118 เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่อง ทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยก 118 สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยก 118 นะทนานเอกนายกเอท่าสลานะครับเจอกับเด็กดอยเทียนมวยไทยพิกัด 124 ปอนด์เป็นคู่เอกประจำค่ำคืนนี้นะครับ ฐานเอกนักมวยระนองซ้อมสอโชคมีชัยอายุ 23 สูง 165 เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานนะครับมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งใน เดินได้ถอยเป็นเตะหนักต่อยแรงเข่าในเหนียวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรง ล่าสุดแพ้คะแนนอัยรากระเป๋าลิงกี้ 13 กันยายน8ที่อ้อมน้อยต่อย 125 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก3บิลดินสอพูลสวัสดิ์ในศึกวัน ส่วนเด็กดอยเทียนมวยไทยนะครับนักมวยพม่าซ้อมเทียนมวยไทยอายุ 27 สูง 115 เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงเช่นกันเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทอาวุธหนักแรงเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอันตรายนะครับบูสู้ใจเกินร้อยมีฮึดตลอดท่าทนดอดทนสูง ล่าสุดเลยชนะคะแนนเทิดเกียรติสิทธิ์เจการ 7 กันยา 68 ที่ราชดำเนิน 123 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 2 ศิลปะไทยสิทธิ์เชียงลุงเที่ยวน้อยต่อย 130 ปอนด์คู่นี้ผู้ชนะคาดว่าจะเป็นเด็กดอยเทียนมวยไทยกำลังสดกำลังมั่นใจอาวุธหนักแรงทุกลูกจะชนะทานเอกนายกเอท่าสลา 2 ตัวคัด 2 ตัวชอบศึก เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟครับตัวแรกชอบไปที่จอมแก่นสอเดชาพันธ์ตัว 2 ชอบไปที่นิธิกร JP Power ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ